ครูครับ
คิดถึงเหมือนกัน แล้วทำไมโทรมาได้ล่ะ ออกไปมีสัญญาณเหรอ
นี่ครับ อยู่เมืองกาญครับ
อ๋อ ลงมาเมือง
พา
มาทำอะไรลูก
พาแม่มาคลอดครับ
อ้าวแม่คลอดน้องป่ะ
คลอดน้องนะครับ
เอ้ยได้
ได้น้องสาวครับ
เอ้ยได้น้องสาวดีใจด้วยนะ เป็นพี่แล้วเลิกดื้อได้แล้วนะ
ครับ
เลิกปีนเขาเลิกปีนต้นไม้รู้เปล่า เลี้ยงน้องช่วยแม่เลี้ยงน้อง
ครับ ครับ
แล้วอยู่กับใครบ้างนี่ พี่ยาย่าลงมาไหม
ครูสาวรายหนึ่งได้แชร์ประสบการณ์เมื่ออยู่ๆนักเรียนที่เธอเคยสอนตอนอยู่ในป่า โทรมาหาเธอทักทางที่ในป่านั้นไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ เรื่องราวดังกล่าวถูกแชร์โดยผู้ใช้งาน TikTok ชื่อบัญชี ครูป๊อปธัญญา หรือครูป๊อป โดยคุณครูได้แชร์คลิปขณะสนทนากับนักเรียน ที่เคยสอนผ่านทางโทรศัพท์ โดยคุณครูได้บรรยายคลิปว่ารอยยิ้มของวันนี้เจ้าความรักของครูโดยเรื่องดังกล่าวที่ถูกแชร์ออกไปทั่วโลกออนไลน์โดยบัญชี TikTok ที่มีชื่อว่าครูป๊อปธัญญา หรือที่รู้จักกันในนามครูป๊อป เธอได้แชร์เรื่องเล่าเมื่อนักเรียนรายหนึ่งที่เธอเคยสอนตอนเจ้าตัวอยู่ในป่า โทรเข้ามาหาทั้งๆที่ในป่านั้นไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ โดยครูป๊อปได้ตั้งแคปชั่นในคลิปว่า รอยยิ้มของวันนี้เจ้าความรักของครู พร้อมอธิบายต่อว่าเมื่อเด็กน้อยที่เราเคยสอนตอนอยู่ในป่าในเขา โทรมาหาก็งงว่าทำไมถึงโทรมาได้ เพราะที่นั่นไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ สรุปลงมาเมือง เพราะแม่คลอดน้อง มีสัญญาณก็เลยโทรมาหา ในคลิปเราได้ยินเสียงน้องนักเรียนที่โทรมาบอกว่าคิดถึงครู ด้านคุณครูจึงถามกลับไปว่าทำไมมีสัญญาณโทรศัพท์ น้องจึงตอบมาว่าลงมาเมืองมาดูแลแม่คลอดน้อง แม้ว่าบทสนทนาของทั้งคู่จะเป็นการพูดคุยที่ดูธรรมดา แต่เมื่อชาวเน็ตและครูได้ฟังแล้วก็รู้สึกได้ถึงความอบอุ่นของทั้งศิษย์และคุณครูได้เป็นอย่างดี เรียกได้ว่าคลิปนี้ทำให้หลายคนยิ้มไปตามๆกันเลยใช่ไหมคะ
ครูครับ
คิดถึงเหมือนกัน แล้วทำไมโทรมาได้ล่ะ ออกไปมีสัญญาณเหรอ
นี่ครับ อยู่เมืองกาญครับ
อ๋อ ลงมาเมือง
พา
มาทำอะไรลูก
พาแม่มาคลอดครับ
อ้าวแม่คลอดน้องป่ะ
คลอดน้องนะครับ
เอ้ยได้
ได้น้องสาวครับ
เอ้ยได้น้องสาวดีใจด้วยนะ เป็นพี่แล้วเลิกดื้อได้แล้วนะ
ครับ
เลิกปีนเขาเลิกปีนต้นไม้รู้เปล่า เลี้ยงน้องช่วยแม่เลี้ยงน้อง
ครับ ครับ
แล้วอยู่กับใครบ้างนี่ พี่ยาย่าลงมาไหม
ไม่ครับยายยายย่าเรียนอยู่ครับ
อ๋อ ลงมาแค่แท็กคนเดียวใช่ไหมกับแม่
ครับ
แล้วพ่อล่ะ
พ่ออยู่บ้านครับ
โอเค
ปีใหม่ก็อยู่ปีใหม่เรียนเมืองกาญแล้วครับ
อ้าวปีใหม่ย้ายลงมาเมืองแล้วเหรอ
ครับ
อ้าว
มาดูตาครับ
อ๋อย้ายมาอยู่กับตา โอเค ฝากยินดีกับแม่ด้วยนะ ทางนู้นหนาวหรือยังทางนู้นหนาวหรือยัง
ครับ อะไรครับ
ทางนู้นหนาวหรือยัง
หนาวครับ
เออโรงเรียนมีหมอกไหม
มีเยอะเลยครับ
เอออ่าใส่เสื้อกันหนาวด้วยเดี๋ยวถ้าครูป๊อปไปหาครูป๊อปจะขึ้นไปนะ
ครับ
ครับ
ครูครับครูสอนอะไรอยู่ครับ
ครูสอนพี่ๆที่โตๆแล้ว
ครับ
ไว้เดี๋ยวครูค่อยไปเที่ยวหา
แค่นี้ครับ
ครับผม